โอเคได้แล้ว เผ่ามังกร วี สี่ รวมถึงเผ่า วี สี่ tier สิบทุกเผ่า ทั้งหมดนี้มีครบแล้วอยู่ใน วี สี่ Shop ไก่ตัน map ตกปลาก็มีนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหุงที่เรียกว่าข้าวหุงครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาตามหาเบ็ดในตำนานครับซึ่งวันนี้นะฮะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะมีโอกาสได้เบ็ดเบ็ดนี้นะครับนั่นก็คือเบ็ดค้อนครับผมมีเวลาประมาณหกชั่วโมงนะฮะในการหาเบ็ดเบ็ดนี้ครับในช่วงฤดูร้อนนะฮะถ้าเกิดว่าหมดฤดูร้อนในวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่สามารถทำได้แล้วนะฮะเพราะงั้นแล้วเบ็ดนี้นะครับจะเป็นเบ็ด rare อีกเบ็ดหนึ่งเลยที่น้อยคนจะมีนะครับเพราะว่ามันทำยากมากครับและคลิปนี้ที่ผมมาทำเนี่ยผมอยากจะมาทำอวดทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะได้ลงในช่องพี่ข้าวหุงเนี่ยแสดงว่าผมได้เบ็ดแน่นอนครับและสำหรับใครที่พลาดนะฮะเสียใจด้วยนะครับเฮ้อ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 มาอันดับแรกนะครับผมจะมาบอกว่าเราต้องเก็บอะไรบ้างครับในการที่จะทำเบ็ดเบ็ดนี้นะฮะเป็นของคราฟนะครับไปไปกันพี่ข้าวหุงนำผมไปแล้วนะตอนนี้นะฮะตอนนี้พี่ข้าวหุงอยู่เกาะอะไรครับ
เอาโลซิลิสแต่เขาหาบล็อกไม่เจอ
เอาโลซิลิสแต่เขาหาบล็อกไม่เจอไอ้ตู้ปีนภูเขาอะเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปนำทางเองนี่ตัวจำไม่ได้จริงเหรอเขาอุตส่าห์พาตัวขึ้นไปแล้วนะ นี่เราต้องมาแถวๆนี้นะครับด้านหลังเกาะนะฮะที่เป็นภูเขาไฟนะฮะแล้วเราจะต้องปีนขึ้นไปพี่ข้าวหุงจอดเรือตรงนี้ละ มาเราตามพี่ข้าวหุงขึ้นไปเลยปีนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับดูที่ผมปีนนะปีนปึ๊บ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  เขาอยู่บนยอดแล้วเจอเหรอ
ยัง
อ้าวตัวตัวขึ้นไปบนยอดตัวไม่เจอได้ไงนะ อ่ะมาผมแบบนี้นะครับโอเคตามมาแบบนี้นะทุกคนนะพี่ข้าวหุงไม่เจอได้ไงวะถ้าอยู่บนยอดแล้วอะ ปึ๊บโอเคปึ๊บ หรือว่าพี่ข้าวหุงไปผิดทาง ปึ๊บปึ๊บยังต้องขึ้นไปอีกนะฮะปึ๊บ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  มาแบบนี้มาแบบนี้เอ๊ะจะบอกคนดูทำไมวะ <laughs> ยังไงสักคนดูก็ถ้ามาดูคลิปนี้ผมว่าคนดูน่าจะทำไม่ได้แล้วแหละนะฮะเพราะว่ามันจำกัดเวลานะครับแล้วมันก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้นะฮะตัวอยู่ไหนอะมานี่ทางนี้ตัวหลงทางจริงเหรอ นี่ไงบล็อกอยู่นี่ไง ระวังนะระวังนะเขาบอกว่าระวัง โอเคบล็อกแรกนะครับคือตรงนี้ครับเราต้องหาสามบล็อกนะเพื่อนๆอ่ะกดเก็บบล็อกเลยให้มันดังตรึ้งให้มันมีสี่เหลี่ยมขึ้นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวรอพี่ข้าวหุงก่อน พี่ข้าวหุงมายัง อ่ะมาแล้วอ่ะไปตัวไปเออชิดๆนะชิดๆปึ๊บปึ๊บค่อยๆไปปึ๊บปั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 ๊บอ่า เก็บบล็อกโอเค มาจุดต่อไปเราก็จะไปกันที่เกาะโบราณครับทุกคนครับ สำหรับเกาะโบราณนะให้เราอ่าตรงไปยังจุดที่มันขายเบ็ดฟีนิกซ์นะครับที่มันขายโพเทมอ่าสุริยุปราคานะครับอ่ะตรงนั้นแหละนะฮะมันจะมีบล็อกอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวพาไปดูถึงแม้ว่าคนดูที่ดูคลิปนี้จะไม่ได้ทำเบ็ดนี้แล้วก็เถอะ อ่ะปาที่รักที่รักนำทางเขาหน่อยเขาจำไม่ได้แล้วอะ ตัวเอง
ได้ได้ มานี่นะ
ตัวพูดเสียงดังๆหน่อยมันออกคลิปมันไม่ค่อยได้ยินเสียง
โลโล
โอเค ปึ๊บอ่า และบล็อกก็จะอยู่ตรงนี้ครับกดเลยนะฮะปึ้งให้มันขึ้นแบบนี้นะครับต่อไปบล็อกที่สามนะฮะเราจะต้องไปลงน้ำวนครับอ่าถ้ำน้ำวนนะฮะน้ำวนเกิดหรือยังเนี่ยอ่ะใส่อุปกรณ์ก่อนแล้วกันอุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูงนะฮะแล้วก็ super caliper โอเคต่อไปก็ไปหาถ้ำน้ำวนครับน้ำวนมายังตัวเห็นชื่อขึ้นยัง
เห็นแล้ว
แสดงว่ามีแล้วใช่ไหม
อืม
โอเคงั้นเราไปตามหากัน และตอนนี้นะฮะเราก็เจอน้ำวนแล้วครับผมโดดลงไปเลยยูฮู เฮ้ยเร็วว่ะวันนี้ทำเร็วมากเลยอ่ะปกติน้ำวนกว่าจะหาเจอนี่โคตรนานนะฮะ มา ยูฮูยูฮู มาตามผมมาท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่สามารถทำเบ็ดนี้ได้แล้วก็เถอะ <laughs>
รอปีหน้า
มันมาแค่ครั้งเดียวอ่ะถ้าครั้งนี้พลาดก็คือไม่ได้เลยนะฮะฮึบ ฮึบ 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 กระโดดปุ๊บ ปุ๊บ ชูฮู เอาล่ะเมื่อเราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าบล็อกอยู่ตรงไหนนะฮะถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะไม่สามารถทำเบ็ดนี้ได้แล้วก็เถอะย้ำทำไมวะผมว่าคนดูนี่กัดฟันแล้วเนี่ย <laughs> เอานะก็พวกเราไม่ตามกิจกรรมไงเออแล้วไม่ใช่ว่ามันจะทำได้ง่ายๆนะครับผมมันทำยากอยู่นะนะฮะอ่าตรงนี้จะมีบล็อกล่องหนอยู่นะฮะ <laughs> มองไม่เห็นโอเค อ่ะโดดมาโดดมาประมาณแถวๆนี้นะครับเดินตามมานี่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  บล็อกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับบล็อกเลโก้ อ่ะเก็บบล็อกครับโอเคเรียบร้อยต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมครับเรานะฮะจะต้องลงไปยังถ้ำเบ็ดไทเดนครับคือเบ็ดสามง่ามนะฮะแต่ผมกับพี่ข้าวหุงเนี่ยลงไปแล้วนะครับเอ่อเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในถ้ำไทเดนเนี่ยมันจะมีอ่า number นะเป็นเลขของเรานะครับผมอ่าก็เราต้องจำนะครับเพื่อที่จะมาเปิดนะฮะอ่าประมาณนั้นพี่ข้าวหุงเนี่ยได้เลขสามตัวครับผมเนี่ยได้เลขแค่ตัวเดียวนะฮะโคตรง่ายนะครับผมไปเจอบางคนนะฮะได้เลขแบบยาวเหยียดเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูโอ้โหผมบอกเลยว่าซวยไปครับซึ่งตัวเลขนะฮะในถ้ำไทเดนเนี่ยเราต้องจำนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการทำเบ็ดใหม่เบ็ดนี้ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำทั้งหมดครบแล้วนะครับรอฤดูร้อนครับซึ่งตอนนี้ฤดูร้อนยังไม่มานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะรอจนกว่าฤดูร้อนจะมาครับไป ฤดูกาลใหม่มาถึงแล้วโอเคฤดูร้อนแล้วครับตอนนี้ครับต่อไปเราต้องใช้โทเทมอะไรครับพี่ข้าวหุงครับ
โทเทมเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนก่อน
อ่าเดี๋ยวเขาใช้เองเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนปุ๊บ อ่า
นี่
มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
นี่ไงผีม่วง
เอาอยู่ข้างหลังอะเอาคนละต้นนี่หว่าปะโทโอเคเราก็จะเจอไอ้ผีม่วงแบบนี้นะครับและก็คุยกับมันครับ
ตายแล้ว
โอเคต้องไป save จุดที่ถ้ำใต้น้ำนะครับคำสั่งแรกที่ไอ้ผีนี่ให้มาเราจะไปถ้ำใต้น้ำกัน save จุดกับพ่อหนุ่มคนนี้
Okay.
ผู้ดูแล
ฉันต้องการจ่ายเท่าไหร่ที่อยู่ที่นี่จ่ายสามสิบห้าบาทโอเค เรียบร้อยขอบคุณนะ แล้วเราก็กลับไปหาไอ้ผีนี่อีกรอบหนึ่งครับ
ขั้นตอนมาก
มีหลายขั้นตอนมากอะไม่แปลกเลยที่น้อยคนจะมีเบ็ดนี้นะครับเพราะว่ามันยากมาก มา ต่อมาก็เปลี่ยนให้เป็นกลางคืนอีกครับอย่าเพิ่งใช้โทเทมนะรอก่อน โอเคมืดแล้วใช้โทเทมได้ อ่ะแล้วผีมาครับรอบนี้คุยกับมัน ฮึบ ก็พิมพ์จากนั้นก็ถือปลาแล้วก็คุย
อ๋อ
โอเคได้แล้ว ในช่วงเวลานี้ของคลิปเนี่ยผมขออัดเสียงอธิบายนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้พูดครับเพราะว่าผมรีบทำมากเพราะกลัวเวลาจะหมดนะฮะคือหลังจากที่เราทำภารกิจเนี่ยเก็บบล็อกครบสามอันนะครับแล้วก็ไปดู number นะฮะตัวเลขนะฮะที่อยู่ในถ้ำไทเดนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาตามหาเกาะเกาะนี้ครับซึ่งเป็นเกาะที่มีวิญญาณนะฮะตัวสีม่วงตัวนี้อยู่นะครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเกาะโจรสลัดครับคือชายฝั่งที่ถูกลืมนะฮะคือถ้าไปถึงเกาะแล้วเนี่ยขับออกมาด้านหน้านะครับจะเจอเกาะเกาะนี้เลยครับซึ่งเรานะฮะต้องใช้โทเทมปรับเวลาเป็นกลางคืนครับและต้องใช้โทเทมหมอกนะฮะต่อจากโทเทมปรับเวลาครับและเจ้าวิญญาณนี้นะฮะก็จะโผล่ออกมาครับจากนั้นเนี่ยก็ทำตามที่ผมบอกได้เลยนะฮะคุยกับมันรอบแรกเนี่ยมันจะให้เราไป save จุดนะครับที่ถ้ำใต้น้ำครับหลังจาก save จุดเสร็จแล้วนะฮะก็กลับมาหามันและทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับคือปรับเวลาและก็ใช้โทเทมหมอกนะฮะขั้นตอนต่อมาคือพิมพ์เลขที่เราไปเจอในถ้ำไทเดนครับและถือปลาปลากระเป้านะฮะคุยกับเจ้าผีตัวสีม่วงตัวนี้ครับเมื่อคุยเสร็จนะครับมันก็จะ warp เรามายังจุดซื้อเบ็ดใหม่เบ็ดนี้เลยครับ โอ้ยได้สักที ซื้อ เอาล่ะท่านผู้ชมครับและในที่สุดนะฮะผมก็ได้เจ้าเบ็ดค้อนเบ็ดนี้มาแล้วครับบอกเลยว่าผมเนี่ยหงุดหงิดจนเกือบจะไม่เอาเบ็ดเบ็ดนี้แล้วนะฮะคือตอนที่ผมทำตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่จู่ๆนะครับห้อง V ของผมอ่ะมันดันบั๊กครับและห้องธรรมดาก็บั๊กด้วยนะฮะที่ผมเข้ามาได้ที่ห้องห้องนี้นะครับมันคือห้องของเรา content creator ครับเหมือนกับว่าเขาจะไม่รู้อ่ะวิธีอะไรของเขาไม่รู้นะฮะห้องนี้มันไม่บั๊กเหมือนห้องอื่นนะครับผมก็เลยสามารถมาทำเบ็ดค้อนอ่ะเบ็ดนี้ได้โอ้ยหัวร้อนมากก่อนหน้านี้นะฮะคือแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยคือห้องมันบั๊กนะครับแอดมินเขาประกาศอยู่นะฮะแต่พอมาห้องนี้เนี่ยภารกิจก็ทำได้ปกติเลยครับก็หลังจากที่ผมนะฮะคุยกับผีนะครับแล้วก็ไป save จุดในถ้ำใต้น้ำนะฮะพอ save จุดเสร็จเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องมาเปิดฉายาครับซึ่งฉายาเนี่ยมันแล้วแต่เวลานะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่องนี้ผมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าช่วงเวลาที่เพื่อนๆทำเบ็ดเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาไหนนะฮะแต่ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยหลังจากที่มาดูคลิปนี้ก็คงจะไม่สามารถที่จะได้เบ็ดนี้แล้วแหละเพราะว่ากิจกรรมมันหมดวันนี้นะฮะ <laughs> คือวันเสาร์และคลิปนี้เนี่ยน่าจะลงวันอาทิตย์นะฮะเพราะงั้นแล้วใครที่ไม่ได้เบ็ดนี้ก็เสียใจด้วยนะฮะความสามารถของเบ็ดนี้เนี่ยโกงมากครับก็หลังจากที่เปลี่ยนฉายาปุ๊บถือปลาปักเป้าปุ๊บคุยกับเจ้าวิญญาณปุ๊บเราก็จะโดน warp ไปยังจุดที่ขายเบ็ดเบ็ดนี้ครับแล้วเราก็ซื้อเบ็ดนะฮะราคาแค่หมื่นกว่านะฮะแต่ความสามารถนั้นไม่หมื่นครับโหดกว่าเบ็ดราคาหลักล้านอีกนะฮะข้อเสียมีอย่างเดียวเลยคือกดนานครับเดี๋ยวผมจะไป enchant ให้มันติดอ่าตกเร็วอยู่นะครับอ่าโอเคคลิปนี้ครับถ้าชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ